ดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะนิเคอินะคะพี่น้อง VIP วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้อง วันที่ 14 นะคะ เราไปดูที่ 13 ก่อนนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็สลับกันนะคะพี่น้องคะจะเขียนผิดนะคะเด่นรอบเช้านะคะจะให้ 9 และ 8 บนมา 139 ล่าง 10 นะคะพี่น้องมาเด่น 9 นะคะ เข้าคู่ 93 รอบบ่ายนะคะ จะให้ 0 และ 9 บนมา 729 ล่าง 95 นะคะ 9 มาทั้ง 95 และ 9229 นะคะพี่น้องคะมาต่อนะคะ วันที่ 14 นะคะ วันที่ 14 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ 0 ค่ะพี่น้องคะ 04 03 01 09 08 05 นะคะ 9 ค่ะพี่น้อง 94 93 98 97 91 96 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 ค่ะ 4 นะคะ 40 49 47 42 48 45 นะคะ 3 ค่ะ 34 30 39 37 32 35 38 นะคะพี่น้องค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 0943 ค่ะ 04 03 09 9ก็94 93นะคะ รอบบ่ายนะคะ 40 49 3ก็34 30 39นะคะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันเหมือนกันนะคะ คือเลข3และเลข8นะคะ เบิ้ลประจำวันนั้น33นะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหวานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ